อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเครน 25 ตัน เราจะมาดูครับว่าภายในของเครน 25 ตัน เคโว นะฮะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับ ผู้ที่ขับเครนมือใหม่นะครับ อยากจะสนใจเกี่ยวกับการขับเครน แล้วก็อยากจะมาดูว่าเครน 25 ตัน เคโว นะฮะ ข้างใน ชุด control นะครับ ชุด การทำงานข้างในนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า มีอะไรบ้างนะครับ ในห้องควบคุมของรถ เครน 25 ตัน เคโวนะฮะ M6 ที่ใครๆเรียกกันว่า M6 นั่นเอง เราไปดูกันครับผมไป ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเครน 25 ตัน เคโวนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละตัวไม่เหมือนกันแต่ละปีนะครับไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอีก ตัวหนึ่งนะครับที่ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า แต่ละคันนะครับ ไม่เหมือนกันยังไงนะครับ เรามาดูตรง control นะฮะ บางตัวก็ control ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นรอกเล็กรอกใหญ่นะครับแต่ตัวนี้นะครับ จะเป็นรอกเล็กรอกใหญ่แล้วก็ non boom นะครับ ตัวนี้ ก่อนที่จะขึ้นรถนะครับ ก่อนที่จะขับนะครับ เราต้องมา test control ก่อนนะครับ ว่า control แต่ละตัวนะครับ ว่ามัน ใช้กับอะไรนะครับ แล้วเราก็ มาดูทางโซนนี้ครับ โซนตั้งค่านะครับ ตั้งค่าหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็เปิด PO นะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวฝืนนะครับ ตัวฝืนช่วยเวลาเรา จะเบรกชนรอกนะครับ ตอนที่เราอาจจะวิ่ง ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะเก็บรอกแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ช่วยกดตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น non boom เบรกรอกเล็กรอกใหญ่นะครับ ฝืนเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ เวลาเราเข้า คอมนะครับ ก็กดตัวนี้นะครับ ครับ แล้วก็กดลูกศรก็ แต่ตัวนี้ นะครับ ใช้กด2ตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดให้มันขึ้นขาเสร็จแล้วก็เราก็มากดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ใช้จิ๊บใช้รอกนะครับ รอกเล็กรอกใหญ่แล้วก็จิ๊บนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเบรกนะครับ เบรก2ชั้น เบรก1เบรก2ตัวนี้ก็เลี้ยวเฉพาะล้อหลัง อันนี้ก็ทะแยง อันนี้ก็เลี้ยวตามวงกลม อันนี้ ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ตัวนี้ ก็ใส่เกียร์นะครับ low four นะครับ เกียร์ low เกียร์ high นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ส่วนตัวนี้นะครับถ้ากดขึ้นไฟสีแดงอย่างนี้ให้เราหันข้างหลังนะครับปรับล้อ ขับด้านหลังปกตินะครับ ตัวนี้ก็ล็อกกินตัวนี้ก็ปรับ balance นะครับตัวนี้ก็ยกตัว ไอ้ ล้อนะครับ ปรับ load ยกสูงปรับ load ตรงนี้อันนี้ก็เป็นกระจกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าปัดคอนโซลเรือนไม้นะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้ชุดเกียร์ เรามาดูฝั่งนี้ครับอันนี้ก็ชุดตั้งขานะครับตั้งขาเสร็จเราก็กดคืนไว้แบบนี้นะครับ กดซ้าย กดขวากดซ้ายนะครับอันนี้จะเป็นการกดขาลง เพื่อให้ยกรถขึ้นนะครับ ถ้ากดลงตรงนี้ ให้รถโหลดลงนะครับเก็บขานะครับ และกดตัวนี้ให้ขาเข้านะครับ กดตัวนี้กับตัวนี้ขาเข้า ตัวนี้กับตัวนี้ก็คือขาแทงออกนะครับ แทงออกไป โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นจิ๊บตัวนี้ก็ไฟส่องสว่างตัวนี้ก็สวิงนะครับอันนี้ก็บูมสอง บูมสองบูมสามนะครับ
ครับเบหนึ่งไป
เครน25 ตันเคโวนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับชุด control ถ้าใครสงสัยนะครับว่า ตัวไหนนะครับใช้ยังไง ให้บอกพิกัดมาได้เลยนะครับว่าตรงไหนนะครับขอให้บอกว่าตรงไหนเดี๋ยวผมจะเอามา บอกอีกทีนึง ว่าตรงไหนใช้ยังไงนะครับ ถ้า ไม่เข้าใจตรงไหนนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะ เข้าใจไม่ยากนะครับวิธีทำก็ เอาง่ายๆเลย เวลาเราขับนะครับก็ ดูว่า ของ ชิ้นงานนะครับ ในการทำงานก็ระมัดระวังนะครับเนาะ น้ำหนักในการยก ดูให้มันใกล้เคียง อย่าฝืนเกินไปนะครับอย่าฝืนมากเกินไป รถก็จะทำให้การยกนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือเรา ยกในพอดีเลทของ พิกัดรถนะครับ แล้วก็น้ำหนักตาม load chart นะครับ ที่มีนะฮะ การดู load chart ก็ไม่ยากครับเข้าไปดูได้ครับก็ทำคลิปไว้ให้ดูอยู่ แล้วก็ มีหลายๆคลิปนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้โอกาสหน้า มีคลิปอะไรใหม่ๆ มาแนะนำ ก็ช่วงนี้ก็จะพยายาม หาแนวทางของการ ทำงานเครนนะครับ มานำเสนอให้ได้ เยอะๆนะครับ ให้ทุกคนได้ ดูแล้วก็ได้เอาไปปรับใช้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ